สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันพระใช่ไหมครับ งั้นผมก็มีเรื่องเล่าสยอง หรือว่าขนหัวลุก มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังก่อนนอนครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จากพี่วินที่ขับมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง ที่เขาเจอดีระหว่างที่เขากำลังกลับบ้านอยู่ครับ ตอนนั้นเขากำลังขับรถเพื่อที่จะไปรับลูกค้าที่อยู่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแถวแถวชนบทนั่นแหละครับ ตอนขาไปก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่ตอนขากลับนี่สิครับ เจอดี เขาได้เล่าให้ฟังว่าตอนนั้น หลังจากที่เขาส่งลูกค้าเสร็จก็กลับบ้าน เส้นทางที่เขาไปนั้นก็จะเป็นทางดินที่ยังไม่ได้ปูซีเมนต์บริเวณโดยรอบก็จะเป็นป่า ไฟกงไฟกิ่งก็ยังไม่มีสมัยนั้น เขาก็ขับไปปกติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจู่ๆไฟหน้ารถของเขาก็ไปสาดใส่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังโบกรถอยู่ข้างทาง เขาสังเกตดูผู้หญิงคนนั้น ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานั่นแหละครับ ใส่เสื้อแบบเสื้อไปสวนไปไร่นั่นแหละครับ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็แวะก็เลยจอดรถ ถามน้องคนนั้นว่าน้องจะไปไหนครับ ดึกๆขนาดนี้ พอดีว่าหนูจะไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านข้างหน้าเนี่ยครับ พี่ช่วยไปส่งหนูได้ไหม แต่ก็คิดอยู่สักแป๊บหนึ่ง ได้สิได้สิ เขาก็รับผู้หญิงคนนั้นขึ้นมา ขับไปประมาณสักโลกว่าๆนั่นแหละครับ เขาก็รู้สึกว่ามันเงียบๆ ก็เลยชวนน้องคุย ถามอะไรไปก็ไม่ตอบเงียบ ถามว่าจะไปทำอะไรเพื่อนตรงไหนเพื่อนหมู่บ้านไหน ก็เงียบครับ ไม่ตอบ เขาก็คิดว่าน้องเขาคงไม่อยากคุยด้วย ระหว่างที่ขับไปอยู่นั้น เขาก็รู้สึกว่าทำไมรถของเขาค่อยๆหนักขึ้น หนักขึ้น เขาก็เอะใจอะไรนะเป็นอะไร เขาก็เลยมองกระจกหลังดู ก็ต้องตกใจครับ เพราะสิ่งที่เขาเห็น คือน้องที่อยู่ด้านหลังเขาไม่มีหัวครับขนลุกเลยครับตอนนั้น เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรตอนนั้น มือไม้สั่นไปหมดแล้วเขาก็เลยตัดสินใจทิ้งรถกระโดดลงข้างทางทำให้หัวของเขาไปฟาดใส่ตอไม้ที่อยู่ข้างทางแล้วก็สลบไป พอเช้ามาก็มีลุงคนหนึ่งที่ขับรถผ่านมาเจอพอดี ก็เลยปลุกเขาหนุ่มๆมาทำอะไรที่นี่ มานอนทำอะไรที่นี่ พอเขาได้สติก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆ ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง พอเขาเล่าเสร็จนะครับ เขาก็สังเกตเห็นลุงคนนั้น ใบหน้าของเขาก็เศร้าลง เหมือนคล้ายๆ เหมือนจะร้องไห้นั่นแหละครับ เขาก็เลยถามว่า ลุงเป็นอะไร ลุงก็เลยเล่าว่า สิ่งที่เขาเห็นนั้นอาจจะเป็นดวงวิญญาณของลูกสาวเขาที่โดนโจรข่มขืนและก็ปาดคอเสียชีวิตตรงนี้ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาพอผมฟังผมก็สงสารลุงแกนะครับ ก็ขอฝากทุกๆคนที่ไปไหนกลางค่ำกลางคืนก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ อย่าไปคนเดียวเนาะไปหลายๆคน ก็ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ